สวัสดีค่ะท่านผู้ชมชาว YouTube และท่านผู้ที่ติดตามมาอยู่ เจ็ดเก้าเก้า ทำนายทายทักนะคะ คราวนี้เราจะมาทำนายดวงชะตาของ สิบสอง นักษัตรนะคะ ในสถานการณ์ดวงทั่วๆไปนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการงานการเงินความรักสุขภาพนะคะ สถานการณ์ทั่วๆไปรอบๆตัวของ สิบสอง นักษัตรนะคะ สิบสอง นักษัตรก็คือปีชวดฉลูขาลเถาะมะโรงมะเสงมะเมียมะแมวอกและกาจอกุลนี่แหละค่ะ นะคะ ในที่นี้เราจะมาดูนักษัตรปีขานนะคะ ปีขานหรือปีเสือนะคะ ปีเสือนี่เป็นยักษ์ผู้หญิงนะ จะเป็นธาตุไม้นะคะ ขี่เสือนะคะ เป็นยักษ์ ผู้หญิงขี่เสือมานะคะ เอ่อ นะ สำหรับขอบอกท่านสมาชิกนะคะ สำหรับท่านที่ยังไม่ได้เข้าไปเช็คดวง เอ่อ ไม่ใช่ค่ะ เป็นในเรื่องของคลิปพิเศษนะคะ เกี่ยวกับการสอนต่างๆ ถ้าใครสนใจก็มีในลิงก์ข้างล่าง หรือ คลิปพิเศษเกี่ยวกับวิธีการแก้กรรมต่างๆ การงานแก้กรรมเป็นยังไง ทำไมงานหายากเหลือเกิน แม้กระทั่งความรักครอบครัวนะ หรือวิธีการทำแท้งด้วยตัวเอง คือการแก้กรรม ขอโทษที การแก้กรรมที่เกิดจากการทำแท้งนะ มันเป็นสาเหตุนะ จะแก้กรรมอย่างไรนะคะ มีวิธีบอกนะคะ ทำด้วยตัวเอง มีในลิงก์ข้างล่าง หรือว่าใครอยากรู้ก็ถามมา หาไม่เจอก็บอกนะคะ เดี๋ยว ฝากลิงก์ให้นะ ถามมาได้เลยนะคะ นะ ถามมาได้เลยนะคะ อ่ะทีนี้เรามาดูซิว่าสถานการณ์ของชาวปีเสือหรือปีขานเนี่ยเป็นอย่างไรบ้างนะคะ รู้สึกเจ้าชะตานะเป็นลักษณะที่แบบว่านะ เออประมาณคล้ายๆกับปีฉลูนะคะ ที่ดูติดต่อกันเนี่ยนะฉลูก็ขานเนี่ยนะ นะคะ คล้ายๆกันนะตัวเดียวกันด้วยนะ แต่ว่าเจ้าชะตาจะต่างกันตรงที่ว่านะคะ ปีเสือนี่จะมีปัญหาทางด้าน เกี่ยวกับการ วิตกกังวลหลายๆเรื่องนะพอๆกันนั่นแหละจะว่ามีความสุขก็ไม่เชิงนะปัญหาเกี่ยวกับอาจจะไปเกี่ยวข้องกับ เอ่อเป็นคดีความประมาณนั้นก็ได้แล้วก็เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับการไปเกี่ยวข้องกับ คนที่มีครอบครัวหรือตัวคุณเองมีคนที่มีครอบครัวเข้ามาเกี่ยวข้องนะคะ นะหรือปัญหาในลักษณะของ เอ่อความเครียดเกี่ยวกับความรักผิดหวังความรักนะเหมือนกับว่า เขาเรียกว่าซึมเศร้าเกี่ยวกับเรื่องความรัก นะบางท่าน ไม่อยากจะเปิดใจคุยกับใครหรือไม่แน่ใจตัวเองว่า ความรักครั้งนี้มันจะยอมรับได้ไหม อ่าจะยอมอยู่คนเดียวหรือว่าจะยอมมีคู่เนี่ยมันเป็นสวนทางกันความคิดสวนทางกันนะคะ มันเป็นอย่างนั้นนะคะ อ่านะ ถ้าจะบอกสถานการณ์การเงินเนี่ยนะก็ยังเป็นเรื่องที่ต้อง นะ ยังไม่แน่นอนนะคะการหมุนเงินหรือว่าเงินที่จะได้ นะการใช้จ่ายเงินเนี่ยเงินที่รอความหวังเนี่ย นะก็ยังไม่แน่นอนแต่ถามว่ามีโอกาสได้ไหมก็มีโอกาสมันเป็นลักษณะของทุกขลาภนะถ้าบอกว่ามีโชคไหมเนี่ยนะ นะคะเขามีโอกาสแต่ว่ามันจะเป็นลักษณะของได้มาจ่ายไป คุณได้มาทางหนึ่งคุณจะต้องเสียไปอีกอย่างหนึ่งอะไรประมาณนี้ นะคะ ในเรื่องของเงินหรือเงินที่ไปติดต่อต่างๆก็มีโอกาสจะสำเร็จแต่ว่ารอสักระยะหนึ่งนะ มีโอกาสสำเร็จอยู่นะคะ นะไพ่สรุปเป็นไพ่ที่ดีอะนะ เอ่อ ถ้าจะมองว่าในครอบครัวหรือในบ้านเนี่ยหรือที่อยู่อาศัยเนี่ย นะตอนนี้นะชาวปีขานเนี่ยอาจจะเป็นลักษณะของความรับผิดชอบอยู่ที่ตัวเองหมด แบกภาระอยู่ที่ตัวเองหมดเหน็ดเหนื่อยก็อยู่ที่ตัวเองนะคะรับผิดชอบครอบครัว นะ อดทนอดทนมากเลยนะกับการที่ต้องรับผิดชอบแม้กระทั่งการดูแลบุตรหลานดูแล ลูกหลานหรือว่า ดูแลผู้มีพระคุณรวมทั้งพ่อแม่ก็ได้นะคะหรือคนรักนะอยู่ในในลักษณะแบบที่คุณต้องแบกภาระนะ ประมาณนั้นนะนะ นะคะ ถึงแม้ว่าในเรื่องของพี่น้องหรือญาติญาติเนี่ยกันวุ่นวายกันกันก็เรื่องของเขานะคะวุ่นวายกันพอดู นะคะแต่บางบางในบางท่านก็เป็นลักษณะของการเข้ามาปรึกษาอะไรประมาณนี้จริงๆแล้วก็ไม่ได้ยุ่งเกี่ยวกันนะญาติพี่น้องนะในบางท่านนะคะ นะ เออนะ ในเรื่องของบริวารหรือลูกหลานเนี่ยนะ ก็อย่างที่บอกแหละก็ยังเป็นอะไรที่ยังยังต้องพึ่งพาอาศัย นะเจ้าชะตาอยู่ก็คือยังพึ่งพาอาศัย ชาวปีขานอยู่นะ ยัง มีปัญหาเข้ามาให้เราต้องช่วยเหลืออยู่ นะคะก็คือยังมีภาระนะหรือต้องช่วยเหลือหรือให้คำแนะนำหรือปรึกษาหรือขอความช่วยเหลืออยู่นะในเรื่องของบริวารหรือลูกหลานก็ตามนะคะ อืมนะคะ อืม อืม นะ ในเรื่องของสุขภาพนะคะสุขภาพนี่เกิดความเครียดนะชาวเสือเนี่ย ระมัดระวังความเครียดนะให้หนักๆความเครียดเนี่ยเข้ามานะคะเคร่งเครียด อาจจะต้องระวังเรื่องช่วงท้องนะคะ ลำไส้กระเพาะนี่ระวังให้ดีบางทีทานข้าวไม่ตรงเวลาเนี่ยนะ นะหรือความวิตกกังวลต่างๆนะความคิดเลื่อยเปื่อยหมุนเวียนเนี่ยจะจะเอายังไง นะงานที่วางแผนไว้จะประสบความสำเร็จไหมการเงินที่คาดหวังอ่ะ อืมจะได้ไหมคนรักเนี่ย ที่เข้ามาเนี่ยอืม จะเป็นยังไงฉันจะตกลงจะอยู่คนเดียวหรือว่าจะหาใครสักคนอะไรประมาณนี้ย้ำคิดย้ำทำเนี่ยเนี่ยต้องระมัดระวังนะ มันจะไม่บั่นทอนสุขภาพของคุณนะคะเพราะฉะนั้น ต้องมีสตินะคะ อืมนะ สิ่งที่สำคัญนะชาวขานนะต้องระมัดระวังในลักษณะของ การคดโกงได้นะในเรื่องของเดี๋ยวเรามาใส่เรื่องงานเลยดีกว่านะคะ อ่าจริงๆแล้วเขามองคุณนะคุณจะเป็นคนที่แบบ วางแผนอะไรต้องประสบความสำเร็จ นะมันก็จะประสบความสำเร็จอย่างที่คุณตั้งใจนั่นแหละ แต่คุณจะเป็นคนวิตกกังวลนะคะแล้วก็ อาจต้องระมัดระวังเรื่องการหักหลังได้นะคะ นะ อ่ะมาดูการงานกันแล้วกันงานบางท่านนี่มีความมั่นคงมาก บางท่านอาจจะเป็นงานในลักษณะของการติดต่อสื่อสารระหว่างประเทศหรือติดต่อการค้าระหว่างประเทศก็ได้ หรือราชการอ่านะหรือการเป็นงานที่ ให้คำแนะนำหรือเป็นในลักษณะของเอ่อมีความเชี่ยวชาญทางด้านงานนะนะ งานที่คุณทำอยู่เนี่ยคุณระมัดระวังหนึ่งการทรยศหักหลังการโดนตกเป็นแพ้รับบาปคุณต้องระวังการโดนใส่ร้ายเนี่ยนะ ไอ้ความที่ชาวเสือบางทีมั่นใจจนเกินไปแต่สิ่งสำคัญที่สุดค่อนข้างจะหูเบานะ เพราะนั้นต้องหนักแน่นนะคะช่วงนี้อย่าหูเบา ใครมายุมาแย่ยุแยงตะแคงรั่วต้องใช้ดุลพินิจของคุณให้ดีๆจริงๆแล้วคุณเป็นคนที่มีความมั่นใจสูงด้วยซ้ำไปนะชาวเสือ แต่บางครั้งนะการมั่นใจเกินไปนะก็ต้องดูเหตุดูผล นะคะ อืมบางทีค่อนข้างจะใจร้อนด้วยซ้ำไปผงผางตัดสินใจปุบปับนะต้องระมัดระวังอาจจะผิดพลาดได้ นะคะการงานที่ทำอยู่มีความมั่นคงนะ แล้วงานที่หานี่ก็มีโอกาสได้เฉพาะคนที่ไปทำงานไปสอบแข่งขันสอบงานราชการมีโอกาสนะคะชาวเสือบางท่านนะ นะที่จะไปสอบหรือปรับเปลี่ยนตำแหน่ง มีโอกาสนะแต่ต้องระมัดระวัง นะคะ งานใหม่อย่างที่บอกมีโอกาสได้อะอย่าเครียดนะอย่ากังวลเกินไป นะบางบางบางอย่างนะเนี่ยคุณตกเป็นแพะรับบาปแล้วคุณต้องระมัดระวังเรื่อง อาจจะเกี่ยวกับเป็นเอกสารฟ้องร้องหรือเป็นเอกสารที่เกี่ยวข้องงานทำให้มีความผิดพลาดได้ นะคะต้องระมัดระวังนะ เป็นการทำนายรวมๆนะคะอย่าซีเรียสกับการดูนะ ทีนี้เรามาดูสถานการณ์การเงินก็อย่างที่บอกการเงินอย่างลมพัดลมเพ ทุกขลาภมีโชคก็มีอันต้องจ่ายได้มือซ้ายไปมือขวา อ่ามันก็เหมือนกับไม่ได้น่ะนะถึงจะมีเข้ามาก็ทำให้มันมันเลยไม่แท้ไม่เที่ยงแท้กับเรื่องโชคลาภเรื่องเงินเนี่ยแต่ถามว่ามีโอกาสได้มีโอกาสได้นะคะใจเย็นๆได้ นะได้มาก็ต้องเตรียมจ่ายแต่ก็ช่างขอให้มันได้อะนะ ผลงานได้จากผลงานได้จาก การทำงานหรือได้จากโชคก็ อย่างที่บอกถ้าได้จากโชคก็เป็นลักษณะของทุกขลาภนะได้มากระจายไป ไม่แน่นอนนะ ลมพัดลมเพไม่แน่นอนเรื่องเงินเงินทองทองแต่มาได้นะคะแต่มันมาอยู่เงิน แต่มาปุ๊บจ่ายปั๊บอะไรประมาณเนี้ยนะคะ ก็ยังดีนะยังมีโอกาสได้ <laughs> ยังมีโอกาสมีความหวังอยู่นะคะ นะ ทีนี้มามองเรื่องความรักนะคะ สถานการณ์ความรักของปีขานเนี่ยนะหรือปีเสือเนี่ยนะ นะ นะคะ มันเป็นในลักษณะของหนึ่งนะ มันมันมองได้หลายอย่างนะคุณอาจจะไปเกี่ยวข้องกับความรักที่ผิดหรือความรักที่ผิดเข้ามา เป็นในลักษณะของคนที่มีครอบครัวหรือคนที่ หรือคุณไปเกี่ยวข้องกับเขาเนี่ยนะหรือเป็นในลักษณะของการ เคร่งเครียดเรื่องความรัก นะวิตกกังวลเรื่องความรัก ประมาณว่า ซึมเศร้าในเรื่องของความรักก็ว่าได้ในบางท่านนะคะ คิดเรื่อยเปื่อย นะแต่อย่าไปคิดมากนะอย่าไปคิดกังวลมากอะไรมันจะเกิดมันก็เกิดบางท่านอาจจะ อยู่ในสถานการณ์ที่ ยังไม่ชัดเจน ยังจับไม่ได้ยังไม่รู้แน่ชัดข้อมูลยังไม่ชัดเจน แต่วิตกกังวลไปก่อนนะคะมันเลยทำให้คุณมีความรู้สึก เป็นความรักที่วิตกกังวลซึมเศร้าอ่ะคิดมากอ่ะว่างั้นเถอะนะเพราะฉะนั้นอย่าไปคิดมากปล่อยให้เป็นตามมันจะเกิดอะไรก็ให้มันเกิดไป นะแต่ว่านะ ก็ถือว่ามีความสุขอยู่นะถึงแม้ว่าจะเกิดปัญหาอย่างนี้เกิดขึ้นมาแต่ความรับผิดชอบครอบครัว นะ การดูแล นะหรือว่าปัญหาต่างๆนี่มันยังไม่ชัดเจนนะคะอันนี้จะไม่แยกสถานะไปดูในลักษณะของราศีนะคะ ดูเกี่ยวกับความรักให้แล้วแต่ว่าอันนี้ก็รู้สึกว่าจะดูให้อยู่นะ เกี่ยวกับความรักของสิบสองนักษัตรนะคะไปดูนะคะมีมีมีทำให้แล้วนะคะ ทำให้แล้ว นะคะ คนรักก็เป็นอะไรที่ดีมากๆโดยเฉพาะคนที่เข้ามานะโดยเฉพาะคนโสด คนรักนะดีมากๆเลยนะเป็นดวงชะตาที่ดี มีตำแหน่งหน้าที่การงานหรืออาจจะเป็นคนที่มี คุณสมบัติดีนะเข้ามานะสามารถคบกันได้นะคะ นะคะ อย่าไปเครียดมากในเรื่องของความรักมันจะทำให้คุณเครียดลงกระเพาะได้แม้กระทั่งเรื่องหน้าที่การงานก็เครียดไม่น้อยเลย นะคะ นะถึงแม้ว่าจะไม่ชัดเจนก็ตามในช่วงนี้ต่อไปมันก็จะค่อยๆดีขึ้นนะทุกอย่างจะค่อยๆเคลียร์ค่อยๆกระจ่างขึ้นนะคะ นะ อืม ในบางท่านเนี่ยเป็นคนที่พูดจาเก่งมากมีความสุขที่จะได้ พูดคุยผ่อนคลายกับคนนั้นคนนี้หรือการที่คนอื่นเข้ามาปรึกษาหรือว่ามาพูดมาคุยเนี่ยทำให้คุณมีความรู้สึกว่าภูมิใจในสิ่งที่ตัวเอง ได้ช่วยเหลือคนอื่นในการแนะนำหรือว่าในการที่จะ ให้คำปรึกษานะช่วงนี้คุณเป็นคนที่มีเสน่ห์ในการพูดจามากเลยชาวขาน นะคะ อืม นะคะเป็นคนดีคนหนึ่งอ่ะชาวขานนะช่วยเหลือ แนะนำพูดจาพูดจามีเสน่ห์ด้วยมีคนมา มารักมาชอบนี่แหละทำให้เกิดปัญหาเนี่ยความรักเกิดขึ้นแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้น จิตใจคุณต้องหนักแน่นนะคะต้องแน่วแน่นะคะอย่าโลเล นะอย่าเรารู้ว่ามันคือปัญหาเราอย่าวิ่งเข้าไป นะคะ นะคะไอ้ความมีเสน่ห์ของคุณเนี่ยแหละนะ อืมเป็นอย่างนั้นนะคะ แต่อย่างไรก็ตามนะคะทุกอย่างนะ ที่คุณวางแผนหรือตั้งใจไว้นะมีโอกาสประสบความสำเร็จ นะตามที่ตั้งใจอย่าง ดีเลยแหละนะ มีโอกาสดีไปเรื่อยๆอย่าง มีความสุขนะคะ ดูในกฎเกณฑ์ในลักษณะของทำด้วยความถูกต้องที่สุดนะสิ่งที่คุณตั้งตั้งใจไว้ แต่ว่ามันก็มีสิ่งที่คุณจะต้องระมัดระวังคือมันเป็นสิ่งที่มันทำให้คุณวิตกกังวลใจอีกอย่างนึงก็คือเป็นศัตรูของคุณเลยแหละก็คือ จิตใจของคุณความห่วงเขาเรียกว่าความห่วงใย ห่วงครอบครัว ห่วงคนรักห่วงลูก ห่วงต่างๆนี่แหละ นั่นแหละมันเลยจะทำให้บั่นทอนไปถึงสุขภาพของคุณนะคะ บางท่านอาการนี่มันอาจจะไม่แสดงมันยังไม่แสดงอาการนะ อ่าต่อไปก็ต้องไปรักษาดูแลตัวเองเป็นอะไรนิดๆหน่อยๆก็ต้องกินยาไว้ก่อน นะปวดท้องกระเพาะลำไส้นี่แหละนะความเครียดต่างๆอย่าไปกังวลมากนักนะคะทุกอย่างที่คุณตั้งใจไว้ก็มีโอกาสงานที่หาก็มีโอกาสคนที่ทำอยู่แล้วก็เป็นสิ่งที่ดีแต่ว่าอาจจะกังวลอยู่บ้างอาจจะเป็นปัญหาในลักษณะของ เอกสารผิดพลาดอาจจะเป็นตกเป็นแพะรับบาปเนี่ย ก็ไม่ต้องไปกังวลใจมันก็แก้ไขปัญหามันไปค่อยๆทำไป นะคะ นะ ทำไปนะบางทีความโผงผางของคุณเนี่ย จริงๆแล้วคุณไม่มีอะไรหรอกบางทีคุณอาจจะเป็นคนที่พูดจา นะ ผงผางบางทีคนไม่เข้าใจแต่คนเข้าใจเขาจะรู้ว่าคุณไม่ใช่คนแบบนั้น นะคะ อืม ถ้าจะว่าไปแล้วนะสรุปแล้วนะคะสรุปให้ชาว ปีขานก็แล้วกันนะคะว่าเจ้าชะตาช่วงนี้ถ้าจะบอกว่ามัน จะเจอปัญหาในลักษณะของความผิดพลาดต่างๆนะคะอย่างเช่นผิดพลาดทางด้านความรักความรักผิดพลาดก็คือคนคนอื่นมาเกี่ยวข้องมีครอบครัวแล้วหรือตัวเองถลำไปเกี่ยวข้องกับคนที่มีครอบครัว นะหรือในลักษณะของ เอ่อ ซึมเศร้าในลักษณะของความรักตัดสินใจจะอยู่จะจะมีคู่จะหาใครหรือว่าจะอยู่คนเดียวอะไรประมาณนี้นะ การเงินก็นะ มีความหวังนะ ก็จะมีโอกาสได้อยู่แต่มันจะมาในลักษณะของมือซ้ายเข้ามือซ้ายออกมือขวาประมาณนี้นะ ความรักถึงแม้ว่าจะไม่ชัดเจน ถึงจะมีปัญหาอยู่บ้างอย่างที่บอกไปนั่นแหละ แต่มันก็จะดีอยู่นะ นะคะทุกอย่างจะค่อยๆดีขึ้น นะคะ นะคนรักก็เป็นอะไรที่ดีโดยเฉพาะคนที่พบกับความรักใหม่ นะคะ คนที่เข้ามาเป็นคนที่นะดีนะเป็นคนที่ เอ่อ เพียบพร้อมเหมือนกันเถอะพร้อมที่จะเดินไปกับคุณได้นะมันอยู่ที่ว่าต่อไปคุณจะพัฒนาพัฒนาความรักไป มากน้อยแค่ไหนนะคะสุขภาพก็ต้องรักษา สิ่งที่ต้องระมัดระวังอีกอย่างนึงก็ระวังโดน เนี่ยโดนกลั่นแกล้งหรือโดนหักหลังในลักษณะของการงานหรือใส่ร้ายป้ายสีหรือ เป็นลักษณะของเอกสารผิดพลาดทำให้คุณตกเป็นแพะได้นะ แล้วก็ความวิตกกังวลต่างๆความห่วงพ่อห่วงแม่ห่วงลูกห่วงหลาน ห่วงบ้านห่วง สัตว์เลี้ยงอะไรต่างๆอ่ะที่คุณ นะ วิตกกังวลก็อย่าไปกังวลมากนักนะคะปล่อยให้มันเป็นสบายๆนะถ้าเกิดคุณเป็นอะไรไปนะ หนักเลยนะเพราะว่าคุณรู้สึกว่าจะเป็น หัวเลี้ยวหัวแรงเลยแหละนะเป็นแบบเขาเรียกว่า อ่ายังไงล่ะนะเขาเรียกว่ารับผิดชอบทั้งหมดน่ะเออแบกภาระอยู่คนเดียวนะ เพราะนั้นเราต้องดูแลเราให้ดีๆ นะคะ ดูแลสุขภาพอย่าเครียดนะคะ ไม่ต้องกังวลเพราะสิ่งที่คุณตั้งใจอ่ะมีโอกาสประสบความสำเร็จอย่างแน่นอนนะคะ นะอย่าวิตกกังวลนะคะ นะ เพราะว่าไพ่ตัวนี้ออกมาดีไพ่เสริมก็เป็นสิ่งที่ดีๆเข้ามาอยู่นะคะ สูงแค่ไหนยากแค่ไหนคุณต้องผ่านไปให้ได้ไหมคุณก็จะพบกับสิ่งที่ดีๆอยู่นะตามที่คุณตั้งใจถึงแม้ว่าตัวคุณเนี่ยเจ้าชะตาจะเจอแบบนี้ก็ตามนะ อืมมองได้หลายๆเรื่องนะนะ นะคะอย่างที่เกริ่นไปแล้วนะคะจะไม่พูดย้อนอีกถ้าอยากฟังอีกก็ย้อนกลับไปฟังนะคะ โอเคนะคะสำหรับการทำนายครั้งนี้นะคะ อ่าเป็นการอ่าช่วงระยะเวลาที่คุณเปิดเนี่ยไปจนถึงประมาณสิงหานะคะ สิงหาเราอาจจะมีการทำนายกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ แล้วก็อย่าซีเรียสกับการดูนะคะ ถ้าท่านไหนไม่ชอบก็ขอให้ผ่านไป ส่วนคนที่ชอบการยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันต่อนะคะ จะได้ทำคลิปใหม่ๆออกมาให้ท่านได้เช็คดวงอีกในคราวต่อไปนะคะโอเคค่ะขอบคุณค่ะ